หน้าตามันโหด การเป็นหมา berserk ไปดีครับผมกระซวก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  เหมือน ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo สี่ กันอีกครั้งนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูตัว Barbarian ผมเนาะที่ เอ่อเป็นสายแบบ อัตโนมัติครับผม <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยเล่น Barbarian เนาะก็ จะ อัพไปมั่วซั่วนิดหน่อยบวกกับได้อ่าเป็นดาบ unique มานะครับผมก็ คือมันจะเป็นนี่ตัวนี้ครับผม Field of เอ่อ Crimson เนาะก็เวลาแทง เอ่อแทงศัตรูเนี่ยแล้วมันจะสร้างบ่อเลือดออกมานะโคตรสะใจเลยครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างเบานะผมได้เอ่อ อ้าวทำไมมีคนด้วยวะ นี่กูไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอวะอ้าว เนี่ยเวลาแทงปุ๊บมันจะมีบ่อเลือดออกมาแบบสะใจมากเลยนะครับผมแล้วก็ ผมขี้เกียจกดเลย ผมก็เลยใช้ macro เหมือนเดิมครับผมนะ โดยการเล่นสายนี้ก็คือ มัน lag ครับผมวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้การเล่นสายเนี่ยก็คือจะ กดใช้แค่ skill เดียวนะครับผมก็คือ skill อ่า ultimate ก็คือ Wrath of the Berserker นะครับผมก็คือ มันผมเคยใช้หลาย skill แล้วแต่พอไม่ใช้มันก็สู้ได้ไงไอ ตัว core skill ผมก็ไม่ได้ใส่นะครับผมนะอ่ะมาดู skill กัน นี่ครับผม เออเออผมไม่ได้ใส่ core skill นะ เนี่ย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงอ่าเขาเรียกว่าช่วง mid game อยู่นะครับผมช่วง แบบว่า สัก สี่สิบถึง หกสิบครับผม สี่สิบถึงหกสิบห้าก็ได้อ่าเป็นถือเป็นช่วง mid game คือ เราใช้ skill อะไรอ่ะมันมันก็ฆ่าได้หมดนั่นแหละครับนะแล้วมันยังไม่ได้เป็น World Tier สี่ด้วยเนาะโอ้ข้างล่างนั่นอย่างแจ่ม ดูดิ คือมันยังไม่ได้เป็น World Tier สี่เนาะคือ ใช้ skill อะไรก็ฆ่าได้อย่าง เนี่ยผมแต่ก่อนนะผมจะใส่ตัว skill เลนไว้เนาะเป็น skill core skill ไว้ตรงนี้อ่า ไว้ตรงคลิกขวาครับก็คือ skill หลักของเราเนาะก็จะเป็นตัวนี้อ่า แล้วผมก็พอเราไม่กดใช้มันก็สู้ได้อยู่ดีก็ใช้แค่ตัวนี้กับอ่าตัว ตัว Rupture เนี่ยนะครับผม เป็นท่ากระซวกอ่า ผมไปดู Build มา Build ของสายเลนอ่ะของอาจารย์ Rob เขาเนาะ Build ของสายเลนอ่ะเขาจะใช้เป็น ตัว อ่า Rupture แล้วก็ตัวอ่า อะไรนะตัวเลนเนาะ แต่ถ้าตัวเลน เราจะไม่มีอ่า mana นะเพราะว่าของอ่ะเรามันยังไม่ถึงมันทำไม่ได้ถ้าเรามาใช้ตัวนี้หรือว่าใช้ไอ้สามไอ้ตัวเนี้ย ผมเคยใช้ละถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับผมเพราะว่า มันมี support อ่าสะท้อนด้วย กระท้อนน่ะนะ เออกระท้อนนี่ นี่มี support กระท้อนเนาะเหมือน stack เอากระท้อน แต่ผมชอบท่านี้มากกว่าครับผมนี่ผม up ห้าเลยนะ เพราะว่ามันจะ blink มันจะโดดเข้าไปตีครับผมทำให้มันเราไม่ต้องเดินตามนะมันโดดฟึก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  อารมณ์ว่า blink ไปตี blink ไปตีรัวๆนะครับผมนะ ก็เลยใช้เป็น skill หลักเลยทำให้มันเดินไวขึ้นอีกหน่อยเนาะแล้วส่วนก็ พวกนี้เป็นท่าอะไรนะท่าตะโกนเนาะมันคือ ฮาคิครับผมนะ <laughs> พวกนี้เป็นฮาคิ ก็ไออย่างอันนี้ก็ทำให้เราอะไม่ ไม่ติดสถานะอะไรเนาะก็พึบพึบพึบไปเลยส่วนตัวนี้ก็ เรียกศัตรู ส่วนอันนี้ก็อะไรเนี่ยเพิ่ม damage ครับผม ซึ่งสามท่านี้มัน จะมารอกดก็เกตก็คือกดตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมนะพอกดตลอดเวลาอยู่แล้วท่านี้ก็ไอ้ท่ากระซวกเนี่ยผมก็เลยมัน cooldown มันแค่หกหกกว่าวินะครับผม เอาผม up เต็ม up up เต็มห้าเนาะผมก็เลยให้กดตลอดเวลาเหมือนกันสรุปว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า skill เนี้ยมันจะต้องกดตลอดเวลาเนาะก็เลยกด macro ไปเลยครับผมเหลือแค่ตัวนี้ไว้กดเวลาจะสู้บอสอะไรทีเดียว กดเพราะว่า cooldown มันนานเนาะห้าสิบหกนาที ไปก็ไปดูกันครับว่าเป็นไงตอนนี้ก็อยู่ใน quest เอ่อคิดว่าน่าจะใกล้จะเจอบอสแล้วนะครับผมเนี่ยเพราะว่าผมดูจาก quest เนี่ย มันบอกว่า อ่า time to end this นะครับผมไอ้ลอร์ดลอร์ดเซียลอร์ดเซอร์เนี่ยมันชื่ออะไรวะเซียเหรอ น่าจะเป็นไอ้ไอ้ท่านเขาแวมไพร์ครับผมไปลุยดีกว่าพูดเยอะเสียเวลาโอ้ยไม่เนี่ยผมอย่างชอบเลยกระซวกแรงไม่แรงไม่รู้รู้แต่มันกระซวกมัน มันได้ความสะใจครับผมคือ การเล่นตอนนี้ก็คือผมแค่อ่า ขยับเมาส์นะครับผมเนี่ยมันไม่ดีเซิร์ฟมันไม่ดีเซิร์ฟมัน lag ครับผม วันนี้ผมหลุดหลายรอบผมแค่ขยับเมาส์อย่างเดียวนะไม่ได้คลิกอะไรสักอย่าง
I must
รอแค่ เราแค่รอคลิกขวาอย่างเดียวนะครับผมเวลาเจอบอส หรือว่าเจอแมง monster รุมเยอะๆอะไรเงี้ยก็คลิกขวา ส่วน stat หรือว่าอะไรเนี้ยพวกเอฟเฟกอะไรอ่ะผมยังไม่ได้ยังไม่ได้จัดนะครับผมได้ได้ item อะไร stat ดีๆก็ใส่มาเลย เพราะตอนนี้มันห้าสิบเจ็ดอยู่นะเดี๋ยวน่าจะต้องมาทำ Build อีกทีสักช่วงหกสิบห้าตอนที่เราจะ เตรียมตัวขึ้น World Tier สี่นะครับผม เปิดเนี่ยลากมาไปทางของผมเลยครับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ต้อง เนี่ยไม่ต้องกดอะไรเนี่ยมันมี skill แวมไพร์ด้วยนะครับผมที่เวลาตีปุ๊บ ทุกๆสี่วินาทีอ่ะมันจะ
I must wait.
โดน damage โดน อะไร โดน damage โดนรอบๆอะไรอย่างนี้ครับผมนะ
I'm not ready yet.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาทางนี้สิ กระซวกไปทีครับผมเนี่ยกระซวก
Ready yet.
คือเจ๋งไม่เจ๋งไม่รู้อะ แล้วคุณต้องลงทางไหนอ้าว ลงทางนู้นนี่ มันหลงซะได้
I must
เจ๋งไม่เจ๋งไม่รู้รู้รู้แต่เน้นสะใจครับผม โดดไปกระซวกอย่างแรงครับผมเลย <laughs> ดูเอฟเฟกต์เอาดูดูแค่เอฟเฟกต์มัน อ้าวเวลขึ้นเฉย ส่วนพารากอนก็ยังไม่ได้ดูอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าแต้มมันยังน้อยครับผมนะ ก็อัพอัพไปก่อนครับผมยังยังไม่ถึงสองตอนนี้ได้แค่กิบเดียวอยู่นะครับผม อีกกิบกำลังจะถึง อ่าถึงแล้วมั้งได้สองกิบ อ่ะโอเคเข้าไปเลย ดูสิดูเจอบอสยังวะในนักกระซวกมือหนึ่งครับผมเนี่ย <laughs> unique เป็นเหตุ ไอ unique จะเลือกสายของคุณเองผมบอกเลย คุณไม่ต้องคิดเยอะว่าคุณจะเล่นสายอะไรคุณได้ unique อันไหนคุณก็เล่นอันนั้นแหละ
Oh, good. It's you.
เนี่ย
You certainly
ผมอย่างชอบเลยเดินไปเดินมาแบบว่า ขยับเมาส์อย่างเดียวครับผมดูหนังฟังเพลง โอ้โอ้โอ้แต่ถ้าแบบนี้มันจะมีปัญหาเนาะก็ต้องหยุด macro ผมก็ตั้งเป็นผมตั้ง เอฟ ห้า เนาะ เป็นการ toggle ก็คือถ้ากด เอฟ ห้า ปุ๊บ มันก็จะทำการ run macro ทุกปุ่มเลย พอกด เอฟ ห้า อีกทีก็จะหยุดใช้นะเวลาที่เราต้องคุย quest เวลาต้องเก็บของหรือว่าทำการไอ้อย่างพวกช่วยตัวประกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องหยุดนะ
Perhaps that's what it takes.
นักกระซวกมือหนึ่งมาแล้วนักกระซวกกระซวกไปสิ กระซวกไปดิอันนี้กระกระซวกไปดิ ชั่วแหม คือมันมันจะกระซวกแล้วมันจะ ดึงควานไส้ออกมาแล้วครับผมเลือดกระฉูดเลยทีเดียวโอ้โหอย่างจ้าบอะดูดิ ตอนนี้ item ที่อยากได้คือเอ่อ รองเท้ากับสร้อยที่มี ไออะไรนะ movement speed ครับผมนะ แหลกครับผมเนี่ยอยากได้รองเท้ากับสร้อยที่มี movement speed แล้วก็อยากได้เอ่อ พวกลด cooldown นะเพราะว่าไอ้ skill กระโชกเนี่ยผมจะได้ใช้ได้ไวอีกหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้อย่างอย่างที่ผมบอกว่า เราไม่มี core skill เลยนะครับผมนะผมไม่ได้ใช้ core skill นี่ หวังพึ่งกระซวกอย่างเดียวอะ แล้วก็กระท้อนด้วยครับผม อยากได้รองเท้าอยากได้ off movement speed แล้วก็อยากได้เกาะสะท้อนนะครับผมนะเกาะ unique สะท้อน ผมอยากเล่นสายสะท้อนอะ คืออย่างว่าเนี่ยทางหลังมันอาจจะไม่ work แต่ตอนนี้เราเอาสนุกครับผม ผมไปไปเล่นตามแบบอ่า meta ละ มันมัน lag อ่ะโอ้ เนี่ย คือผมลงนี่สองรอบแล้วนะ มันแหลกแล้วมันก็หลุดแล้วมันก็ต้องไปออกไปข้างนอกครับผม เออ ผมเล่นตามตอนแรกผมเล่นตาม meta เนาะที่เป็นอ่า up level up level อะไรนั่นแหละ แล้วมันไม่สนุกครับผม <laughs> มันไม่ค่อยสนุกนะ ก็เลยเออผมแนะนำว่าถ้า คุณไม่ต้องไปตามมาก ขอแค่ถ้ามันฆ่าได้ก็เป็นกินน่ะ คุณจะตาม เอาจริงๆ คุณจะต้องไปตามอีกทีคือสักแบบช่วง สักเจ็ดสิบแล้วเนาะ เอาคือจนกว่าคุณจะสู้ไม่ได้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็เออสงสัยเราจะตัวเรามันจะกากนี้ก็ไปตาม meta เขาซะหน่อย แต่ถ้าสายที่คุณชอบ skill ที่คุณใช้เนี่ยมันมันโอเคไอ้นี่มันไม่ใช่พวกเราเหรอวะ ยิงกูนั่นแหละ ไอ้สายที่คุณชอบเนี่ย skill ที่คุณใช้มันโอ้โหโอเคมันเข้ามือว่ะชอบกดแบบนี้ชอบ เอฟเฟกต์แบบนี้อะไรเงี้ยคุณก็เล่นไปเถอะครับถ้ามันฆ่าได้นะ <laughs> รอมันรอมันตันมันฆ่าไม่ได้จริงๆอ่าเราค่อยไปตาม meta ก็ได้นี่ berserk มานี่ อ้าวบอสมาครับผมอะไรเนี่ย E-Box of the Ancient ครับผมโดนกระซวกมาดิครับเนี่ยกระจอก โอ้ไทเด้าเหรอ คุณนึกว่าลูกกระจอก โอ้กระจอกเนี่ย เอา เอาบอสใหญ่มาเถอะ จะกระซวกหน้าสั่นเลยคุณดู นี่ แวมไพร์เจอกระซวกไส้แล้ว ไหนวะ เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรมันก็ตายมัน มันมีเอ่อ ผลของแวมไพร์ด้วยเนาะ skill แวมไพร์ที่ มันจะทำ damage เนี่ยเห็นไหมเออท่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวลอง เนี่ยมันจะดังแชะมันจะดึงเลือดทุกตัวมานะครับผมนะ เนี่ยแต่มันไม่ได้แรงอะไรนะที่มันตายเพราะว่ามันเป็นพวกกีกี้เฉยๆกระซวกมันสักทีดิ แต่น่ารำคาญนะคือที่ต้องใช้ skill หลักเป็นตัวเนี้ยเพราะว่า ศัตรูส่วนใหญ่มันจะเป็นแวมไพร์เนาะแล้วก็มันกระโดดหนีได้ครับผมนะโคตรน่ารำคาญเลย โอ๊ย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 เดี๋ยวขอเขาหยุดมาขอ มันแหลกเลย ไหนว่าเมื่อไหร่ผมจะถึงบอสวะเนี่ยมันเดินเยอะมันสู้ เราไปวิ่งโซนเขียวไม่ได้ครับผมโคตรมันผมบอกเลย กระซวก กระซวกไปดิ อะอะนะ ยิงกูทำไมวะ นี่ Berserk โอ้
I must
ลูกน้องหัวโปเหรอ ไม่รอดนะครับผม easy ว่ะ
You feed upon
มาหรือยัง
kind and call me
มาเหรอ
monster.
นี่ Berserk ไม่อยู่อ๋อส่งลูกน้องมาหาวะ นี่เรามีทั้ง Fortify มีทั้งสะท้อน มีทั้งกระซวกผม เอากระซวกไอ้นี่คน โอจอมมิ โอจอมนิ หน้าสั่นไปหนึ่ง เอาหายไปไหนวะ กระซวกสักทีดิ
I'm not ready.
กระซวกไปหนึ่ง เนี่ย กระจอกครับผมผมบอกเลย กระซวกเจอกระจอกมันจะไปเหลืออะไรอ่ะ เอ้านั่นไม่ใช่บอสไปเหรอ แม่ ร่างกายต้องการปะทะบอสอะครับผม คือบอสตอน Season หนึ่งแม่งกระจอกโคตร ไอตัวนั้นอะไอวาชาร์ตอะไรนั่นกระจอกโคตรโคตรผมบอกเลย เดินเข้าไปอันนี้กูฆ่าบอสได้เหรอ มันไม่ใช่เลยเออไอลิลิตตัวร้อยเนี่ยมันทำเราไว้เจ็บแสบครับผมนะเอ๋อเฮ้ยสงสัยไม่กระจอกว่ะ เฮ้ยมีการซูมออกแบบนี้ โรงงานจะเข้า อ๋อ Fortify หมด เร็วๆ มาที่ ไอ้ไอ้ย่าหน้าตามันโหด
I must wait.
การเป็นหมา Berserk ไปดีครับผมกระซวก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  เหมือนกว่านะผมกระซวก ดึงกระชากเอ้าเลือดมันเหรอนึกว่าเลือดผมที่มันลดไอ้เจ้าขิงไปหนึ่งกุบ กระซวกเอ้า อะไรอะไรนี่อะไร
I'm not ready yet.
เลือดไหลตายไปซะนี่แวมไพร์เจอสายเลือดไหลครับผมนะ ไหนมันอยู่ไหนกระซวกกระซวกไส้ไหล โชโชโชแทงสะดือครับผม แทงแทงสะดือไปดินี่ โอ้ ลาก่อนบอสกระจอกที่เบ่ง เอ้า ทำไมเลือดมันเต็มอ่ะ ปะโถ ได้ดูไอเทม โอ้โห กระจอกเกินไปแล้ว บอสจริงป่ะเนี่ย นี่ เออ return นะเนี่ย อะไรเนี่ยนี่มึงบอสจริงเหรอเนี่ย กระจอกแท้เรา เล่นมายังไม่เคยขายของเลยนะผมเนี่ยเลเวลห้าสิบกว่าเนี่ยก็คือย่อยอย่างเดียวนะไม่ได้ขายเลยมีเงินอยู่ สิบล้านนะครับผม เพราะว่าถึงเราขายไปมันก็ไม่ได้มันได้ตังค์ไม่เยอะสู้เรามาขายตอนเลเวลเยอะๆดีกว่าเนาะ เนี่ยมีตังค์สิบเอ็ดล้านนะก็คือไม่เคยขายของเลยครับ เอ้ามันไปไหนอะ ไปเมืองนู้นอีก เป็นไงครับผมกับบอสแวมไพร์ไม่รู้มันใช่มันใช่ไหมใช่ตัวนี้ไหมเนี่ย คือตัวสุดท้ายอย่างเนี้ยคือ กระจอกมากครับผมนะ อย่าให้เทพเจ้าแห่งการกระซวกต้องมาเจอกับความกระจอกแบบนี้ได้ ไปสู้เองก็ได้แบบนี้ นี่เทพเจ้าแห่งการกระซวกครับผม <laughs> คอ skill ก็ไม่ใช้ตอนนี้ กระซวกอย่างเดียว เนี่ยผมคิดว่าถ้าผมลด cooldown ได้เยอะนะโอ้โหหวานเจี๊ยบ ต้องไปดูต้องไปหาดูเอฟเฟกต์หาดู skill ต่างๆเนาะที่มันมีผลกระทบให้ลด cooldown อะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยหวานเจี๊ยบกระซวกรัวๆครับผม แอนิเมชันช้าไอแอนิเมชันมันช้าก็ไม่สนใจนะครับผมเพราะว่า เราได้ความสะใจมา <laughs> กระซวกยับอะบอกเลย มาลุยกันต่อครับผมผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ เราจะต้องลองกระซวกคนซะหน่อยก็เหมือนเดิมครับผม ที่จริงอ่ะมันไม่ควรที่จะกด auto นะเพราะเราต้องเก็บอ่า skill พวก เอ่อ skill ฮาคิไว้ใช้ครับผม แต่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เออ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 เปิดหัวแดงไปเลยดิ เอาเลย เรียกร้องครับผม
Not ready yet.
ไป หากระซวกสักหนึ่งศพ มันมี quest ครับผมนะ ที่มันต้องฆ่าคนอ่ะ เป็น quest ของ season เนาะ ดูสิใครมันจะกระซวกใคร เนี่ย kill another player หนึ่งคน ขอหนึ่งศพไอ้น้อง
Not ready yet.
หาไม่เจอเลยไม่มีคนมั้งเนี่ย แต่ผมก็ไม่ค่อยมาโซน พี วี พี ข้างบนนี้นะส่วนใหญ่ผมจะไปลุยข้างล่างครับผม ม่อนมันม่อนมันดูชุกกว่า กับกับสวกไอ้นี่ไปก่อน
Not ready yet.
เอ้า อันนี้เขาเรียกว่า ฮาคิราชันครับผมนะ มองหน้ามันก็ตายกันหมดละ
I'm not ready yet.
เออไม่มีคนเลยอ่ะแต่ถ้ามีคนแต่มันหนีเราไม่ได้แน่นอนเพราะท่าแรกถ้า basic skill เรามันกระโดดไปนะครับผมเนาะมันฟึบฟึบไปนะ
I must wait.
ต้องดูไม่มีคนแบบว่า บูชา อันนี้เนี่ย อีเวนต์อะไรคนน้อยจัง อะไรอะไร พวกแมลงชั้นต่ำ กระซวก นั่นน่ะมันโดดไปอย่างเท่ มีคนไหมเนี่ยมันไม่มีคนนะผม กระซวก ไต่ออกมากอง อึบอึบอึบ เออเราทำอีเวนต์อยู่นี่หว่า เนี่ยกระซวกมันก็แตกหมดแล้วครับเจอท่ากระซวกผม ดาบยูนิคมันร้ายว่ะ นี่ไง
I must wait.
โดดมาตายอ้าวแตกเฉยยังไม่ทันกระซวกเลยครับผมเนี่ย อ้าว กระจอกแท้ๆหรือว่าเราต้องถึงเวลาที่เราจะต้อง ลง Nightmare โหดๆแล้วหรือเปล่าวะ ตอนนี้ก็เลยว่าห้าสิบแปดนะครับผมถ้าลง Nightmare ก็น่าจะประมาณ เออสมมติว่าลบห้าสิบ tier tier แปดผม tier แปด tier เก้า tier สิบนะ โอ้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 
I'm not ready yet.
แตกกระโดดมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ อ่าได้กิบพารากอน
Not ready yet.
มันไม่มีคนให้เราฆ่า ผมเอาเอาบอส คนไม่ได้ก็จัดบอสนี่หรอวะ Berserk ไปเลยอ่ะ กระสู้ผมเลือดไม่ลดหรอวะ
Not ready yet.
ปล่อยมือครับผม ชิวๆ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะปล่อยมือไว้
I must wait.
กระซวกพอดีนี่มันสะใจตรงเลือดมันพุ่งเนี่ยเนี่ย แต่เราไม่ fortify นะผมเฮ้ยเลือดเริ่มเลือดเลือดคุณเริ่มลดว่ะ
I'm not ready yet.
ได้สู้ได้ มา นี่ยืนในบ่อน้ำเมือกกันเลยนะเนี่ย ต่างคนต่างมีบ่อคนละบ่อ
I must wait.
ชัว ชัวนี่จบได้สวย เนี่ยมันได้ของธรรมดา ผมเอาเพชรไปเก็บก่อนพอละ อี พี ขี้ กาก
I must wait.
คนไม่มีเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับผมกับสายกระซวกเนาะ ใครสนใจไปลองเล่นดูครับนี่ในนี่นี่กระซวก แล้วก็ skill นี้ พุ่งไปกระซวกครับผม ส่วนที่เหลือก็เป็น เอ่อ skill ฮาคิ มันข้อดีของสายนี้คืออะไร ข้อดีคือ คุณไม่ต้องกดอะไรเลยครับผมเดิน <laughs> มันไม่มี skill ที่ต้องเล็งลงพื้นเนาะ มันสามารถใช้ เอ่อ macro ได้ หรือว่าคุณใช้จอยก็สบายๆครับผม เพราะว่ามันไม่ไม่มันไม่มี skill ที่มันต้องเล็งอะ แล้วแต่อ่า skill นี้ก็ cooldown น้อยครับผม สามารถใช้ได้ตลอดเวลาเนาะ ไม่ต้องมาคอยเก็บไว้ใช้เวลาสำคัญอะไรอย่างนี้ skill ที่เก็บไว้ใช้เวลาสำคัญมี skill เดียวคือ ultimate ตัว Berserk นะครับผมนะ แต่ถ้าคุณเอา ultimate Berserk ออก คุณไปเปลี่ยนเป็น core skill อื่นก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม จะทุบพื้นหรือว่าจะ เอ่อ up level หรือว่าจะอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ผมขี้เกียจกด core skill เฉยๆ ผมก็เลยเอาออกกลายเป็นอันนี้แทนนะฮะ เหตุผลส่วนตัวครับผมนะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ